ก็จะเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ ของผม สำหรับวันหยุดนะครับ เช้าเช้า รดน้ำมะนาวเสร็จ ก็เอาวัวออกคอกครับ วันนี้ก็ที่หมายเดิมครับ ห้วยวังนองนะครับ มาพร้อมทีมงานครับ ทีมงานส่วนหนึ่งคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ ไปรับงาน ต่อเติมบ้านให้กับน้องๆ เพื่อนๆที่คุ้นเคยทางด้านนอกครับ ส่วนผมก็ดูแลบ้านแล้วก็ ดูแล สัตว์เลี้ยงดูแลมะนาวครับ วัวส่วนนี้เป็นวัวส่วนที่อยู่ที่สวนนะครับ หมายถึงว่าที่ผมดูแลนะครับ ส่วนที่ให้ญาติดูแล ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็ดูแลกันไปตามกำลังนะครับ การเลี้ยงวัวผมว่าไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่นะครับก็ได้ประโยชน์เยอะพอสมควรครับ โดยเฉพาะถ้าเราเลี้ยงและมีทุ่งหญ้าให้เลี้ยงแบบนี้นะครับ สบายๆนะครับ ปีหนึ่งก็ประหยัดเงินค่าปุ๋ย พอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้ เอาไปใส่ที่ไหนแล้วครับก็ ใส่ไว้กลางสวนที่บ้านกลางพยอมแล้วครับ อย่างน้อยก็บำรุงดิน ก่อให้เกิดเห็ดนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่าสองตัวนี้เป็นจ่าฝูงของบ้านหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ไม่ผูกสองตัวนี้ไว้นะครับ จะมาหาวัวไม่เจอนะครับ เพราะถ้าสองตัวนั้นไปไหนนะครับ พวกนี้ก็จะตามไปด้วย แต่เมื่อไหร่ที่ผูกสองตัวนั้นไว้นะครับ เจ้าพวกนี้ไม่ไปไหนนะครับผมก็เลยตั้งให้เขาเป็นจ่าฝูงครับ เจ้าตัวนี้ชื่อน้ำเย็นนะครับ แม่ใหญ่สุดของบ้านเลย ส่วนเจ้าตัวผู้ที่เป็นลูกอยู่ข้างหลังน่ะ ชื่อเจ้ามะเดื่อนะครับผมเรียกเขาว่ามะเดื่อทอง ส่วนเจ้านี้คือน้ำค้างครับ เจ้านี่ ตัวผู้ครับที่เดินตามมาเนี่ยประดูแดงฮะ เจ้าตัวหลังนี่สีดา ส่วนเจ้าตัวนี้ตานีครับ ส่วนตัวเล็กสุดเนี่ยผมตั้งชื่อเขาว่า น้ำใจ เป็นลูกของน้ำค้างครับ ผูกสองตัวไว้นะครับส่วนตัวอื่นก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ หากันไม่เจอเขาก็ร้องหากันครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ไม่ต้องตักน้ำก็ดีครับผมจะได้มีทุ่งหญ้าเลี้ยงวัว ตลอดทั้งปี ข้อเสียของที่นี่ก็คือ จะอุดมไปด้วยต้นไมยราบยักษ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มโตแล้ว สงสัยต้องจ้างคนมาตัดให้ซะแล้วครับ ที่ผมลงหาปลาแต่เช้าเลยครับ ต้องไปทักทายกันซะหน่อยละ อย่างที่บอกครับผูกไว้แค่2ตัวก็พอครับ นี่ตาสมนะครับ70 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ย ยังแข็งแรงครับทีมงานผม เจ้าตัวนี้ชื่อน้ำฝนครับ ภาษาบ้านผมก็เรียกว่า แม่คำแม่คูนครับ ก็เป็นลูกรุ่นแรกๆของวัวที่ผมเลี้ยงนะครับ แล้วก็อยู่มาจนทุกวันนี้ครับ เป็น น่าจะบรามันแดง 75% ครับ บรามันผสมบรามันครับ ส่วนตัวนี้ก็เจ้านวลนะครับ เป็นวัวที่ผมผสมน้ำเชื้อน่าจะแพงที่สุดนะครับ เป็นน้ำเชื้อของบอยอุบลนะครับผมผสมเมื่อหลายปีก่อน แต่ว่า แม่เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับลูกออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้ครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับโครงสร้างได้ครับ ก็ถือว่าเป็นแม่ค้ำแม่คูณของคอกเหมือนกันครับ แต่ให้ลูกไม่ค่อยสวย แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ให้มานี่สวยอยู่ครับ เพราะพ่อพันธุ์อาจจะดีแต่เขาเลี้ยงลูกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็น่าจะโอเคครับ นี่คือทุ่งหญ้าห้วยวังนองนะครับ ที่ผมใช้เลี้ยงวัวอยู่ประจำนะครับ ก็ ถ้าเขาขังน้ำเมื่อไหร่ก็ทุ่งหญ้าตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเขาไม่ขังน้ำก็ยังพอใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผูกเจ้า2ตัวไว้ที่นี่นะครับ อีก7ตัวก็จะเดินตามหาไม่เจอก็จะร้องหาครับ ให้เขามีอิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระในการกินครับอีก1วันครับ